Hello hi hey you อ่ะ อันนี้ก็กลับมาพบกับ ตันนะคะ ด้วย อันนี้ก็ อาจจะชวนคุณวงเคลิ้มนะคะ วงเคลิ้มในเพลงที่ชื่อว่าชุดดำนะคะ ชุดดำสีดำนี่ก็ อยู่ใน นี้ด้วย แต่คือบางทีก็คิดไปนะคะว่าแบ่งเป็น3สีอ่ะแบ่งสีฟ้าสีขาวสีดำ อันนี้คือแบบแบ่งสี ฟ้าสีขาวสีดำเอาแบบที่ชัวร์ๆก็คือว่า3สียังขาวยังไม่ได้เกี่ยวกับหมอนะคะ ไอ้ที่ขาวเกี่ยวกับหมอที่คิดมาก็คือหมายถึงว่าหมอเขาใส่ชุดขาวไงคะ เวลาที่ ทำงานเขาใส่ชุด ใส่เสื้อสีขาวใช่ไหมคะ ฟ้าขาวดำคือบางทีคิดไปว่าเอ๊ะ แบ่งฟ้าขาวดำมาเนี่ย เพื่อ ที่จะ เพื่อที่จะแบ่งเป็น3ทีมเหรอ แบ่งเป็น3ทีมเหรอ คือให้เพ่งเล็งตรงที่สีดำคือสีดำเพ่งเล็งสีดำ คือสีดำเนี่ยคือบางทีอยากจะถามสีดำคือทุกวันนี้นี่ยังไม่เชื่ออีกเหรอ คือยังไม่เชื่ออีกเหรอว่า สีฟ้ากับสีขาวกำลังทำงานที่มันเป็นความจริงมันเป็น ความจริง การพูดการจาการอะไรออกมามันเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมด นะคะ ก็เลยแบบว่า คือ สีดำเนี่ยยังมัวแต่สงสัยยังมัวแต่ มันคือคุณจะยืดเวลาไปถึงไหนนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีอายุที่มากๆแล้วแล้วคุณจะยืดเวลาไปยืดไปอีกเท่าไหร่นะคะฮะ กว่าคุณจะ รวยขึ้นมาหรือว่าคุณกำลังแบบว่าแอบแบบว่า ชวนทีเดียวฟุบเดียวสัก 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 คนในวันเดียวกันพรึบเดียวอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตันไม่มีความสามารถในการที่จะไปล่วงรู้ความคิดอะไรของใครได้ค่ะก็เลยเดาไปอย่างนั้นนะคะ เดาว่าคิดยังไง หอมๆมันอยากกินมาม่า เหมือนกินมาม่าคือว่าจริงๆคือจริงๆมาม่าซองหนึ่งเนี่ย โซเดียมเยอะรู้อยู่ค่ะโซเดียมมันเยอะรู้เห็นโซเดียมแล้วเป็น500เป็น600เป็นจะพันพันสองพัน แต่คือว่าเขาบอกว่าเขามีการเขียนกำกับว่า อันซองเนี้ยบริโภคได้หนึ่งครั้ง หนึ่งหนึ่งเกินหนึ่งครั้ง ก็อาจจะประมาณแล้วเราก็คือถ้าเกิดว่าเรามาคิดเอาว่า บริโภคได้ซองหนึ่งหนึ่งครั้งก็คือหมายถึงว่า เรากินวันเนี้ยเรากินมาม่าแค่ซองเนี้ยในวันเนี้ยได้ไหม เพียงในวันนี้ซองเดียว อย่างนั้นอะ เพราะเขาเขียนกำกับเป็นแบบนั้นอะไม่ได้เลยเหรอนะคะ คือหมายถึงว่าจะต้องตัดออกชีวิตนี้ทั้งชีวิตคือ ได้ดูได้เห็นได้มองแต่มาม่า เริ่มมาม่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกแบบเป็นมาม่าที่ว่าธรรมดาด้วยนะคะ มันมีมาม่าแบบ รสชาติของทางเกาหลีของ อะไรโอ้เยอะเยอะเยอะแยะ เออนะคะ คือ แต่ตั้งเนิ่นนานมาแล้วคือว่าเขาไม่ได้เอาอะไรมาใส่ในมาม่าเลย มันแค่ออกมาเป็นมาม่าเฉยๆ แต่ปัจจุบันนี้คือหมายถึงว่า เขา มีกำกับมาทุกอย่าง แคลอรี่กำกับไว้ น้ำตาลไขมันเขียนกำกับ ทานกี่ครั้ง ซองหนึ่งกี่ครั้ง แล้วก็ บางมาม่าใส่ พวกสารอาหารเข้าไปด้วยอย่างเช่นแบบวิตามินหรือว่า วิตามินอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปด้วย ก็คือยังทานไม่ได้อีกเหรอ คือยังกินหรือว่ายังแดกไม่ได้อีกเหรอคะฮะ นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ายังไงนะคะ สิ่งที่มันถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องคืออะไรนะคะ แล้วก็คงจะไม่เกี่ยวค่ะแล้วกับการที่ว่าแบบว่ามาคือทั้ง หัวทั้งความในความทรงจำของตันที่ทั้งสามสี คนที่อยู่ในสามสีนั่นน่ะ จะมาสนใจตัน ในแนวของแนวในเรื่องของการที่ว่า กุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยคือว่า เพราะว่าตันได้ลั่น คือไม่ จะลั่นวาจาไว้ตรงนี้เองนะคะ แล้วแต่ถ้าใครจะมาคิดว่า ดิฉันเองเนี่ยมีราคาค่าตัวแค่20มีราคาค่าตัวแค่20อย่างเงี้ย ใครก็แล้วแต่ที่ยังคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า ดิฉันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ว่าจะต้องแบบ ดิฉันเป็นคนไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าชอบต้องไปง้อ ไปง้อไปตื้อ ดิฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น แน่นอน นะคะ เที่ยวไปง้อไปตื้อ เที่ยวไปสร้างความรำคาญ เที่ยวไปแบบว่า ไปพูดเดินไปพูดบอกว่า ไม่อย่างนั้นน่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะ ก็คือว่า ก็คงจะไม่ได้โสดมาถึงทุกวันนี้แหละ ก็คือหมายถึงว่า ก็คือมันไม่ได้จำเป็น นะคะ ถ้าสุภาพสตรีอยู่ตรงนี้ก็ขอบอกเลยว่าก็คือไม่จำเป็น ระหว่างเงิน กับ สามีเลือกเงินดีกว่า นะคะ บอกไว้เลย เพราะว่า คือสมมติว่าคุณได้อยู่ใน University คุณก็ดูสูงส่งกว่า อาชีพอื่นเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ คุณดูสูงส่งจริง คุณดูมีคุณค่ามาก คุณได้มีเงินมีการศึกษาที่ดี ได้ไปถึงระดับด็อกเตอร์ หรือว่าจะเอาเกียรติบัตรกี่ใบกี่ใบแล้วแต่คือได้ไปหมด นะคะ แล้ว คุณอย่าไปคิดว่าคุณจะได้สามีได้ง่ายๆเลย มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่า สามีผู้ชายคนหนึ่งคนน่ะ มันก็คิดได้ มันก็คิด คิดของมันเป็นเหมือนกัน มันคิดของมันเป็นเหมือนกัน มันคือ พอเวลาที่เหมือนกับว่า มันเห็นว่าเราเองสุภาพสตรีเราเห็นว่าเราเองเนี่ย อ่อนข้อให้กับมัน มันก็แข็งข้อใส่เป็นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามันจะแบบว่า ไม่ใช่ว่าคบกันปุ๊บ มันจะตามใจเราอย่างเดียว อย่าไปคิดนะคะ ว่าเราหาผู้ชายได้ เราเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้มันนิสัยดี คือผู้ชายคนนี้นิสัยดี เออดีอะตามใจเราอะ เออเราอยากได้อะไรก็ตามใจอะ อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ คนแต่ละคนนี่ร้อยพ่อพันแม่ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ มันเวลาที่ไปถึงเวลาที่ว่ามันแข็งข้อเป็นมันก็เป็นนะคะ มันจะไปตอนไหนมันก็ไปได้นะคะ มันก็ไปนะคะ มันก็ไม่ได้ง้อ มันก็ ไม่ง้อเราเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำคุณสุภาพสตรีนะคะ ระหว่างที่คุณที่กำลังสนใจนะคะ คุณสนเงินกับสามีคุณสนใจเงินดีกว่านะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่า เอางี้อายุ 30 อัพ 30 อัพวัยทำงานนะคะ ระหว่างเงินกับสามีคุณสนใจเงินดีกว่านะคะ บอกไว้เลย นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า ให้ คือหมายถึงว่าต่างคนต่างไม่ง้อ ต่างคนไม่ต่างไม่ง้อ ให้ คือยังมีความรู้สึกว่า ไอ้ทางผู้ชายนั่นแหละค่ะ ที่มันอยู่ไม่ติด บอกไว้เลย มันอยู่ไม่ค่อยติดหรอกค่ะ ไม่งั้นเวลาสัตว์เปรียบเทียบกับสัตว์ ง่ายๆ สัตว์ ที่พอนึกออก เมื่อก่อนมีช้าง ใครรู้จักช้างบ้างคะ ช้างตัวผู้ ช้างตัวผู้นี่น่าจะเรียกว่าช้างพลายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าพอทีนี้เมื่อก่อนคือคำสรรพนามลงท้ายช้างมันก็คือว่า พอจำได้ว่าคือช้างหนึ่งเชือก ไม่ใช่ช้างหนึ่งตัวนะคะ ช้างหนึ่งเชือก ช้างหนึ่งเชือก หรือว่าหลายๆตัวช้างหนึ่งโขลงนะคะ ช้างพลาย พลายหรือเปล่า จำไม่ค่อยได้ ไอ้ช้างตัวผู้อ่ะ มันมีอาการตกมัน มันเป็นเพราะอะไร ทำไมเวลามันตกมันมันฟุดฟัดฟุดฟัดฟัด มันคนอยู่แถวนั้นตายได้นะคะ เวลามันตกมัน แล้วก็สัตว์ที่พอจะรู้จักอีก เมื่อก่อนมันอาจจะคุณครูพูดเล่นๆ เวลาที่เหมือนกับเด็กผู้ชายมัน เด็กผู้ชายมันเที่ยวไปแย่งจีบเด็กผู้หญิง อาจจะพูดแซวๆเล่นๆว่าอะไรนะ หมาเดือน12หมาเดือนมันไอ้พวกนี้มันเป็นหมาเดือน12กัน มันยกขบวนแย่งตัวเมียกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เนี่ยไม่นานเนี่ยไม่คือที่บ้านมีแมวตัวผู้อีกตัวหนึ่ง มันก็คงจะเป็นหนุ่มของมันแล้วล่ะค่ะ คือทั้งวันทั้งคืนมันก็ได้แต่ร้อง คือมันวัยของมัน แล้วก็ฤดูของมันที่พร้อมที่จะหาตัวมันพยายามหาตัวเมีย นะคะ มันเป็นตัวผู้มันก็เลยต้องพยายามหาตัวเมีย ส่วนตัวเมียมีด้วยเหรอ ไม่คุณเคยเห็นเหรอคะแมวตัวเมียที่พยายามหาตัวผู้ ใครเคยเห็นมั่ง มันมีแต่ตัวเมียมันจะโดนตัวผู้ข่มขืนด้วย เพราะว่าตัวเมียมันไม่ใช่เต็มใจบางทีจะบอกไว้เลยนะคะ นี่ก็คือว่าที่จะบอกว่าสัตว์มันใกล้เคียงกับคนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสุภาพสตรีอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีดีที่สุดนะคะ อย่าให้คือแม้กระทั่งสุภาพสตรีด้วยกันเองเนี่ยก็มาดูถูกเรา เรายิ่งก็ต้องทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีทั้งสุภาพบุรุษทั้งสุภาพสตรีทั้งอีสถุนนะคะ ดูถูกเราเรายิ่งต้องสร้างคุณค่าในกับตัวเราให้สูงเด่นไปเลยนะคะ โอเค บอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคุณชุดดำคุณเคลิ้มใส่ชุดดำอยู่นะคะ เสื้อสีดำใส่ไว้อาลัยให้เธอที่จากฉันไป และใส่ไว้วันจันทร์จนถึงเมื่อวันอังคารก็ยังไม่ถอด พุธยังชุดเดิม ทำไมไม่ลืมไม่เริ่มต้นใหม่หาใส่แต่เสื้อสีดำไปถึงเมื่อไหร่วันนี้วันพฤหัสภาพยิ่งชัดว่าฉันยังรักยังลืมไม่ได้ อาจไม่ถึงตายถึงตาย เพียงมันไม่ง่ายไม่ง่ายขนาด นั้น เธออยู่ทุกครั้งที่หลับตาวันศุกร์ก็ทุกแม่ออกไปเที่ยวเหมือนอย่างใครเขาทำกันวันเสาร์ก็เศร้าก็ใจมันเหงาเมื่อเธอไม่อยู่ ยิ่งวันอาทิตย์ยิ่งคิดถึงฉันเลยได้รู้สึกถ้าขาดเธอไปไม่ไหวเธอกลับมา พอที่ไว้ทุกในชุดสีดำ นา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  ใส่แต่เสื้อสีดำไปถึงเมื่อไหร่วันนี้วันพฤหัส ภาพยิ่งชัดว่าฉันยังรักยังลืมไม่ได้ อาจไม่ถึงตายถึงตาย แต่มันไม่ง่ายไม่ง่ายขนาด นั้นเธออยู่ทุกครั้งที่หลับตาวันศุกร์ก็ทุกแม่ออกไปเที่ยวเหมือนอย่างใครเขาทำกันวันเสาร์ก็เศร้าก็ใจมันเหงาเมื่อเธอไม่อยู่ ยิ่งวันอาทิตย์ยิ่งคิดถึงฉันเลยได้รู้สึกถ้าขาดเธอไปไม่ไหวเธอกลับมา พอที่ไว้ทุกในชุดสีดำ วันศุกร์ก็ทุกแม่ออกไปเที่ยวเหมือนอย่างใครเขาทำกันวันเสาร์ก็เศร้าเมื่อใจมันเหงาเมื่อเธอไม่อยู่ ยิ่งวันอาทิตย์ยิ่งคิดถึงฉันเลยได้รู้สึกถ้าขาดเธอไปไม่ไหวเธอกลับมา โห ลา วันศุกร์ก็ทุกแม่ออกไปเที่ยวเหมือนอย่างใครเขาทำกันวันเสาร์ก็เศร้าเมื่อใจมันเหงาเมื่อเธอไม่อยู่ ยิ่งวันอาทิตย์ยิ่งคิดถึงฉันเลยได้รู้สึกถ้าขาดเธอไปไม่ไหวเธอกลับมา พอที่ไว้ทุกในชุดสีดำ นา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  เพลงนี้เขาไม่ได้ให้ไอ้นั่นมา ให้ดูในเป็น music ที่ว่ามี เพลงคาราโอเกะที่มี music เป็น music บอก คือได้ให้ดู music นะคะ คือว่า music คุณเป้ยปานวาด เป้ยก็นานน่าจะนานมานานมาแล้วแหละนานแล้วเพลงนี้ เป้ยปานวาดนะคะ เป้ยปานวาด คือเพลงอ่ะ ผู้ชายเขาร้องเพลงเคลิ้มนะคะผู้ชายเขาร้องเป้ยปานวาด ไปเที่ยวผับ แล้วคือแต่ก็บังเอิญจังนะคะ ว่าทีเนี้ย บังเอิญอะไรที่แบบเลือกเพลงที่มันเกี่ยวกับผับเนี่ยหลายเพลงเลยนะคะ แต่ร้องได้บ้างร้องไม่ได้บ้างนะคะ เมื่อก่อนผับมีเกี่ยวกับบริษัทบีฮิป นะคะ เกี่ยวกันแค่ไหนไม่รู้แต่เกี่ยวข้องกันนะคะ ก็ทีนี้ก็คือว่า คือตามความแบบ ความรู้สึกอะ ผู้หญิงไปเที่ยวผับอะค่ะ ยิ่งเป็นคนเดียวอะคุณ มันเป็นอะไรที่ว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนคุณหารักแท้ไม่ได้อะ คุณไม่น่าจะหารักแท้ได้ในผับนะคะ ถ้าคุณจะหา เหมือนว่าถ้าคุณจะได้มันคุณคงจะได้เป็นแบบเป็นคู่นอนอะ เคยอ่านหนังสืออะไรอะ One Night Stand อะไรสักอย่างจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ การที่ยิ่งคุณเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย แล้ว คุณไม่ต้องไปหวังหรอก ปัจจุบันนี้มีผับได้ มีกฎหมายอะไรได้ถึงเปิดได้ถึงตีไหนอะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย คือแล้วก็มันมีสิ่งที่แบบโอ้โห สารพัดนะคะในผับนะคะ ที่คือเหมือนเคยไปนะคะเคยไปมันมีเวทีเอามีเวทีนักร้องมีเสียงดนตรีเต้นมี โอ้โหเหล้าเบียร์ยา ออกมายาไม่รู้เหล้าเบียร์ เหล้าเบียร์เหล้านอกเหล้าฝรั่งเหล้า พม่าเหล้าลาวอะไร <laughs> ไม่รู้นะคะ แล้วก็คือว่า ของกิน แล้วก็คือแบบ อะไรนะ partner เอ้ย partner คือมันรู้กันน่ะ ผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้ชายก็เหมือนกัน เห็น ยิ่งผู้หญิงมาคนเดียวเห็นอย่างเงี้ย ก็คือว่ามันก็คือคุณ ก็จะคือว่าจะแบบ ไปนอนเล่นๆน่ะ ไม่มีทางที่จะมาเป็นคู่รักกันไปตลอด เดี๋ยวจะเอาคำใหม่ขึ้นมานะคะเนี่ยรักแท้แพ้กาลเวลา กว่าจะฝ่าฟันกาลเวลาไปสักปีตั้งกี่ปีกี่ปีปีรักแท้กันไป กว่าจะเป็นรักแท้ได้กว่าจะอยู่กันไม่ได้จนตายอ่ะ ต้องผ่านอะไรบ้างผ่านอะไรบ้างมันไม่ใช่ง่ายๆ บอกไว้เลย นะคะ เพราะฉะนั้น มานั่งเศร้านั่งเหงาแล้วก็ อะไรอย่างนั้นนะคือว่าแล้วทีหลังก็คือว่า เราก็รู้ตัวแล้วอะพอรู้ตัวแล้วว่า โดนฟันแล้วทิ้งละก็ แก้แค้นเอาคืนเอาไป เอายานอนหลับยานอนหลับหาซื้อได้ที่ไหนบ้างเนี่ย เอาให้กิน เอาไปเขียนประจาน ที่ ไอ้ที่นั่งขึ้นโบกมือรถเมล์ นะคะแล้วก็คือว่าแล้วก็จบพอเถอะ มันไม่ใช่ได้มันไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นการที่จะไปหา รักแท้ได้เลย นะคะในผับนะคะ มันก็ ตันก็ไม่ได้เคยนะคะแต่คือว่าความรู้สึกมันอย่างนี้ คือหมายถึงว่าก็เราก็คือว่า เอางี้แล้วกันในเมื่อไม่เคยที่จะเจอแบบนี้เพราะฉะนั้นบอกส่วนมาก ส่วนมากละกันส่วนมากคุณผู้หญิงจะเจอแบบนี้ แล้วผู้ชายก็จะคิดกับคุณแบบนี้นะคะ โอเค โอเค see you goodbye โอเค goodbye see you next time นะคะ อาจจะมีเพลงเกี่ยวผับมา รู้แต่ว่าผัด ชุมพร อะไรนะชื่ออะไรนะชื่อยังจำไม่ได้เลยที่นึกไม่ออกเลย เกิดมาไม่เคยเข้าเลย